นี่คือภูเขาไฟพนมรุ้งเมื่อหลายพันปีก่อน มันตั้งตระหง่านอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยในปัจจุบัน ปราสาทหินพนมรุ้งถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 10 ถึง 13 ภายใต้ยุคอาณาจักรขอม โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมหินศิลาแลงที่แข็งแรงทนทาน เส้นทางสายโบราณผ่านป่าทึบนี้เป็นเส้นทางที่พราหมณ์และชาวขอม เดินทางขึ้นไปถวายเครื่องบูชาณยอดเขา เพื่อเริ่มต้นก่อสร้างปราสาทอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ในยุคสมัยนั้น กษัตริย์ขอมผู้ยิ่งใหญ่ พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงเป็นผู้ออกคำสั่งสร้างปราสาทพนมรุ้ง เพื่อถวายแด่พระศิวะเทพเจ้า และใช้เป็นศูนย์กลางพิธีกรรมทางศาสนา เหล่าสถาปนิกและช่างขอม วางผังปราสาทอย่างละเอียดและพิถีพิถัน เพื่อให้สอดคล้องกับหลักโหราศาสตร์ และความเชื่อในศาสนาฮินดู พิธีบูชาศักดิ์สิทธิ์เริ่มต้นขึ้น โดยมีพราหมณ์ทำพิธีไฟศักดิ์สิทธิ์ณยอดเขาพนมรุ้ง เพื่อขอพรให้การก่อสร้างสำเร็จอย่างสมบูรณ์และปลอดภัย แรงงานชาวขอมและช้างทรงพลัง ขนหินศิลาแลงก้อนใหญ่ขึ้นสู่ยอดเขา ด้วยความเหน็ดเหนื่อยและความมุ่งมั่น เพื่อเป็นวัสดุก่อสร้างหลักของปราสาท แม้ในช่วงฝนตกหนัก แรงงานก็ไม่หยุดยั้งฝ่าฟันเส้นทางที่ลื่นและเปียกชื้น เพื่อให้การก่อสร้างดำเนินต่อไปอย่างไม่สะดุด ช่างแกะสลักหินศิลาแลงทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด แกะสลักลวดลายศิลปะขอมที่งดงามและละเอียดซับซ้อน เป็นการถ่ายทอดความเชื่อและศรัทธาอย่างแท้จริง ใบหน้าเหนื่อยล้าของช่างแกะสลักเต็มไปด้วยเหงื่อและฝุ่น แต่ความตั้งใจและความประณีตในงานสะท้อนให้เห็นถึงความรักในศิลปะและศาสนา บันไดหินศิลาแลงที่กำลังก่อสร้างคือเส้นทางสู่ศาสนสถานหลักของปราสาท แต่ละก้อนหินถูกวางอย่างแข็งแรงและแม่นยำเพื่อความมั่นคง แรงงานลากหินศิลาแลงขึ้นบันไดอย่างเป็นระบบ โดยได้รับการช่วยเหลือจากช้าง เพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมาย ช่างฝีมือขอมสร้างสะพานนาค หินศิลาแลงที่ประกอบกับหัวนาคหินทราย แสดงถึงความเชื่อในพญานาค และเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อสู่โลกศักดิ์สิทธิ์ หัวพญานาคขนาดมหึมา ถูกแกะสลักด้วยความประณีต โดยมีขนาดใหญ่กว่ามนุษย์ เพื่อแสดงถึงอำนาจและความศักดิ์สิทธิ์ของปราสาท ภายในห้องคารพคฤหะ หินศิลาแลงเป็นโครงสร้างหลัก ส่วนพระพุทธรูปและลิงศักดิ์สิทธิ์ได้รับการดูแลอย่างพิถีพิถันเพื่อความสมบูรณ์แบบ แรงงานชาวขอมร่วมกันยกเสาหินทรายขนาดใหญ่ขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญ เพื่อสร้างความมั่นคงและยิ่งใหญ่ให้กับศาสนสถาน พิธีบูชาศักดิ์สิทธิ์จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยพระพราหมณ์และประชาชนชาวขอม ร่วมสวดมนต์และถวายเครื่องบูชาณปราสาทพนมรุ้ง พระราชาขอมเสด็จเยือนปราสาทท่ามกลางการต้อนรับอย่างสง่างามจากทหารและประชาชนผู้ศรัทธา ชาวขอมในชุมชนมาร่วมงานบุญนำดอกไม้และผลไม้ถวายเทพเจ้า สะท้อนความผูกพันลึกซึ้งกับศาสนาและวัฒนธรรม การฟ้อนรำแบบขอมโบราณแสดงบนลานหน้าปราสาท นักฟ้อนแต่งกายด้วยผ้าไหมและเครื่องประดับดั้งเดิม สร้างความประทับใจแก่ผู้ชม ภาพมุมสูงเผยให้เห็นปราสาทพนมรุ้งท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี และหมู่บ้านขอมโบราณ แสดงถึงความรุ่งเรืองของอาณาจักรในอดีต ในยามพระอาทิตย์ตก แสงทองส่องผ่านช่องประตูศิลาหินศิลาแลง ที่ปราสาทพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์สร้างบรรยากาศลึกลับงดงาม ปราสาทแห่งนี้ยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยว และสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ของไทย ภาพซูมของลวดลายแกะสลักบนหินศิลาแลงและหินทราย แสดงถึงศิลปะขอมที่ละเอียดอ่อน และมีความหมายลึกซึ้ง นักท่องเที่ยวสมัยใหม่เดินข้ามสะพานนาคที่ยังคงสภาพเดิม เพื่อสัมผัสกับความงดงามและประวัติศาสตร์อันยาวนาน แสงเสาเย็นตกกระทบบนผิวหินศิลาแลง สะท้อนความสง่างามและความเก่าแก่ของสถาปัตยกรรมขอม ณ จังหวัดบุรีรัมย์ ภาพเปรียบเทียบระหว่างอดีตและปัจจุบันของปราสาทพนมรุ้ง แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรขอมที่ยังคงมีชีวิตชีวา และดึงดูดใจผู้คนในยุคปัจจุบัน ปราสาทหินพนมรุ้งไม่เพียงแต่เป็นอนุสาวรีย์สถานแห่งศิลปะ และสถาปัตยกรรมของอาณาจักรขอมโบราณเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นในศรัทธา ความอดทน และความมุ่งมั่นของผู้คนในอดีต ที่ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ สร้างสรรค์ผลงานที่ยิ่งใหญ่เหนือกาลเวลา เมื่อแสงสุดท้ายของวันส่องผ่านประตูหินศิลาแลงแห่งนี้ เหมือนกับการบอกเล่าถึงเรื่องราวของอดีตที่ยังคงมีชีวิตในปัจจุบัน ปราสาทพนมรุ้งจึงไม่ใช่เพียงสิ่งก่อสร้าง แต่คือบทเพลงแห่งประวัติศาสตร์ที่เราทุกคนได้ร่วมสัมผัสและอนุรักษ์ไว้ ในยุคที่สมัยที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ปราสาทพนมรุ้งยังคงยืนหยัดเป็นเครื่องเตือนใจถึงรากเหง้าและภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่สืบทอดมาอย่างภาคภูมิใจ สถานที่แห่งนี้ยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวและผู้แสวงหาความรู้จากทั่วทุกมุมโลก ให้ได้ร่วมชมความงดงาม และเรียนรู้คุณค่าที่แท้จริงของวัฒนธรรมไทยและขอมโบราณ